ดูดูวันนี้ วันนี้งาน จะตักบาตรกลางบ้านนะครับเนี่ยเดี๋ยว ของมาตั้งเพียบเลยนะ นะครับดูนะ งานตักบาตรกลางหมู่บ้านเด้อเนี่ยเรามาดู แม่ค้าก็มาอยู่เยอะแยะกันหมด แล้วพ่อค้าก็มา
อย่าเขาให้เด็กน้อยเล่นอย่าไปหาเล่น
อ๋อเกิดมาไม่เคย <laughs> อ่า ไม่เอาครับเดี๋ยวเสียศูนย์ <laughs> ครับก็มีนะครับของเล่น มากันวันนี้ทำงาน ตักบาตรกลางบ้านนะครับนี่ยุคใหม่ของแท้นะยุคใหม่ของแท้ มีดนตรีดนตรีไม่เหมือนสมัยเก่านะสมัยเก่าคำคึก ใช้ไม่ได้ นี่ก็ของแท้นะ
อ่าถ้าคุณ เขามาทั้งทีด้วยครับที่เขาอีกยังว่างอยู่
ครับนี่มีมีเวที
เขาอีกยังหลายยังว่างหลายอยู่ครับ
มาขายตอนกินน้ำ
เรียนเชิญเด้อทางคุณเด้อ
อ๋อ
ผู้เฒ่าเฮา
อันนี้ก็เจ๊กิ่งนะครับกำลังกินน้ำครับ
มาใกล้ๆ
มานั่งฟังพัดสวด
หิวน้ำแห้ง
อ๋อ ดูหน่อย
คืออะไร
อืม ขอโทษนะครับขอโทษเลยก็ <laughs> อ้าว ถ่าย เฮ้ย ทำไมมันยึกยัก เนี่ย อีกสักครู่ อีกสักครู่แล้วชม อ้าวฝั่งนี้ก็มี ไม่รู้ว่ามีสองฝั่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโอ้โห เข้าจนได้กูว่าละเข้าจนได้ เอาครับนี่
อ่ามามายังบริหาร
ดูกับจัดงาน ตักบาตรกลางหมู่บ้านนะ
เจ้
เออมันก็ทำได้ยุคใหม่ยิ่งดีครับ
โอ้ บ่แม่นเตลิดไปฮอดแล้วไปมาดแล้วบ่
นี่แหละยุคใหม่จริงนะครับเนี่ยดู พระมานั่งสวด
ครับ
กันในกลางหมู่บ้าน คืนนี้มันมันนะคืนนี้มัน ไม่รู้จะมันแบบไหน มาชมเอาเองครับ แต่ตอนนี้ต้องฟังพระสวดกัน เอานี้แค่นี้นะเดี๋ยว ถ้าดนตรีเล่นเริ่มเล่นจะ ถ่ายให้ดูอีกที นี่งานสะโกนองโกนะครับ ตักบาตรกลางหมู่บ้าน ปีแรกนะครับนี่ที่มีดนตรีมาเล่น กลางหมู่บ้านเราเนี่ย ดูได้ดูได้มาดูได้นะครับใครอยู่ใกล้ๆเคียงมาดูได้ สเดโกผู้ใหญ่สมชาย อะไรวะ
อ่ะจังไดท่ายกเห็นบ่ท่ายกทางนี้เห็นพระบ่
จำจำ
เป้ อ้าวท่ายกทางพี่
เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงไลฟ์กันปะ ไปลงไลฟ์กัน ลงไลฟ์แป๊บหนึ่งครับ